เคยรู้สึกกันไหมครับว่า แค่ได้ลองเดินเข้าไปในสวน หรือพื้นที่สีเขียวๆเนี่ย ก็ทำให้ใจที่กำลังวุ่นวายอยู่ สงบลงได้อย่างน่าประหลาดเลย พลังที่ว่าเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกที่เราคิดไปเองนะครับ แต่มันคือศาสตร์แห่งการเยียวยา ที่เราจะมาสำรวจด้วยกันในวันนี้ครับ ปกติเวลาเราไม่สบาย เราก็มักจะนึกถึงร้านขายยาเป็นอันดับแรกใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมจะชวนคิดล่ะครับว่า ยาที่ดีที่สุดเนี่ยอาจจะรอเราอยู่ในสวนหลังบ้านก็ได้คำถามนี้มันท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพไปเลยนะครับ และนี่ก็คือเส้นทางที่เราจะค่อยๆเดินทางไปด้วยกันนะครับ เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจคำว่าความอยู่ดีมีสุขกันใหม่ ไปดูว่าใบสั่งยาจากธรรมชาติมันเป็นยังไง แล้วก็ทำความรู้จักกับสวนบำบัดให้ลึกซึ้งขึ้น และสุดท้ายเราจะมองพื้นที่สีเขียวรอบตัวในมุมที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยล่ะครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องสวนเนี่ย เราต้องเข้าใจเป้าหมายของมันกันก่อน นั่นก็คือ ความอยู่ดีมีสุข หรือที่เรียกว่า well-being ซึ่งความหมายของมันเนี่ย ลึกซึ้งกว่าแค่การมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากๆเลยครับ คือสุขภาวะที่ดีเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องร่างกายแข็งแรงอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือความสมดุลของทุกมิติในชีวิตเลย ลองนึกภาพตามง่าย ๆนะครับ สมมุติว่าเราเครียดเรื่องงาน อันนี้กระทบด้านอารมณ์เต็มๆ เราก็อาจจะเริ่มไม่อยากเจอใครแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็กระทบด้านสังคม และสุดท้ายก็อาจจะปวดหัวตามมา ซึ่งก็คือด้านร่างกาย เห็นไหมครับว่าจริง ๆ แล้วทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลย ทีนี้พอสุขภาวะของเรามันซับซ้อนขนาดนี้ แล้วเราจะดูแลทุกมิติไปพร้อม ๆ กันได้ยังไงล่ะคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ในขวดยาเสมอไปนะครับ แต่อยู่ในสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามไปทุกวัน นั่นก็คือธรรมชาตินั่นเอง เราจะคุ้นเคยกับการรักษาแบบแรกเนาะก็คือการกินยาเพื่อแก้ที่อาการ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะเป็นฝ่ายรับการรักษาเฉยๆ แต่ว่าแนวทางของธรรมชาติบำบัดเนี่ยมันต่างกันคนละขั้วเลยครับ เพราะมันคือการที่เราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเยียวยาด้วยตัวเองเลย มันคือการเปลี่ยนบทบาทจากคนที่นั่งรอรับการรักษา มาเป็นคนที่มีส่วนร่วมในการฟื้นฟูสุขภาวะของตัวเองอย่างเต็มที่ และพื้นที่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อส่งเสริมการเยียวยาแบบมีส่วนร่วมที่ว่านี้โดยเฉพาะเลย ก็คือสิ่งที่เรียกว่าสวนบำบัดครับ นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ นี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยครับ สวนสาธารณะทั่วไปเนี่ยเขาสร้างมาเพื่อความสวยงามหรือการพักผ่อนใช่ไหมครับ แต่สวนบำบัดมันต่างกัน เพราะมันถูกออกแบบมาด้วยเจตนาที่ชัดเจนมากๆ ทุกต้นไม้ ทุกทางเดิน ทุกองค์ประกอบในสวน ถูกเลือกมาเพื่อเป้าหมายเดียว นั่นก็คือการเยียวยาและส่งเสริมสุขภาพของผู้ที่เข้าไปใช้งาน แล้วอะไรล่ะ ที่มันทำให้สวนธรรมดาธรรมดากลายเป็นพื้นที่เยียวยาที่ทรงพลังได้ขนาดนี้ เราลองไปแอบดูพิมพ์เขียว หรือหลักการออกแบบที่อยู่เบื้องหลังสวนเหล่านี้กันดีกว่าครับ คือการสร้างสวนบำบัดเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเอาต้นไม้มาปลูกๆนะครับ แต่มันต้องอาศัยหลักการออกแบบที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดจริง ๆ ตั้งแต่การทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ ไม่ว่าจะมีข้อจำกัดทางร่างกายหรือไม่ ไปจนถึงการออกแบบที่ตั้งใจกระตุ้นประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเรา เพื่อดึงเราออกจากความกังวล แล้วกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้ เริ่มกันที่การมองเห็นก่อนเลยครับ ลองนึกภาพสีสันสดใสของดอกเฟื่องฟ้าที่ตัดกับสีเขียวของใบไม้ หรือทุ่งดอกดาวเรืองสีเหลืองอร่าม คือสีสันพวกนี้มันไม่ได้แค่สวยงามนะครับ แต่มันส่งผลโดยตรงต่อสมองของเราเลย ช่วยสร้างความรู้สึกสดชื่นและผ่อนคลายได้จริง ๆ ต่อมาคือประสาทรับกลิ่น ที่บอกเลยว่าทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกมะลิในตอนกลางคืนหรือกลิ่นสดชื่นของตะไคร้ตอนบ่ายๆเนี่ย มันสามารถพาเราย้อนกลับไปสู่ความทรงจำดีๆ ในอดีตได้เลย แล้วก็ยังช่วยปรับอารมณ์ของเราได้อย่างรวดเร็วด้วยครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการสัมผัสครับ ในโลกดิจิทัลที่เราแทบจะไม่ได้สัมผัสอะไรที่เป็นของจริงเลย การได้รู้สึกถึงความหยาบของเปลือกไม้ ความนุ่มของใบหญ้า หรือความเย็นของดิน มันคือการเชื่อมเรากลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงอีกครั้ง ช่วยให้เรารู้สึกมั่นคงและอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น พอเราเห็นแล้วว่าสวนเหล่านี้ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันขนาดไหนคำถามต่อมาก็คือ แล้วใครกันล่ะ คือกลุ่มคนที่ได้รับประโยชน์จากพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความใส่ใจเหล่านี้มากที่สุด คำตอบก็คือ โอ้โห แทบจะทุกคนเลยครับ ผลกระทบเชิงบวกของสวนบำบัดเนี่ย มันกว้างขวางมากๆ ตั้งแต่การเป็นพื้นที่ฟื้นฟูที่ปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุ หรือผู้ป่วยภาวะสมองเสื่อม ไปจนถึงการเป็นศูนย์กลางที่ช่วยถักทอความสัมพันธ์ของผู้คนในชุมชนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยภาวะสมองเสื่อมนะครับ ลองจินตนาการภาพคุณปู่คนหนึ่งที่อาจจะจำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว แต่พอได้สัมผัสและได้กลิ่นของต้นมะลิที่เคยปลูกไว้ที่บ้านเก่า ความทรงจำในวัยหนุ่มก็แวบกลับมา นี่แหละครับ คือพลังของการบำบัดด้วยการระลึกความหลัง ที่สวนเหล่านี้สามารถมอบให้ได้ มันช่วยสร้างความรู้สึกเชื่อมโยงและความสุขให้กลับคืนมาอีกครั้ง ทั้งหมดที่เราคุยกันมาไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ ตอนนี้เราลองนำความเข้าใจทั้งหมดนี้มาปรับใช้กับโลกรอบตัวเราดูบ้าง แล้วเราจะพบว่าจริง ๆ แล้วโอกาสในการสร้างพื้นที่เยียวยาเนี่ยมันซ่อนอยู่ทุกที่เลยครับ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ มันเลยอาจจะไม่ใช่ว่า เราจะไปหาสวนบำบัดได้จากที่ไหน แต่คือเราจะสร้างการเยียวยาในชุมชนของเราเองได้อย่างไร เพราะท้ายที่สุดแล้ว พลังในการเยียวยาของธรรมชาติ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสวนที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเท่านั้น แต่มันเริ่มต้นขึ้นเมื่อเรามองพื้นที่สีเขียวทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นสวนหย่อมเล็ก ๆ หรือแม้แต่กระถางต้นไม้ที่ระเบียง ด้วยสายตาใหม่ และเริ่มลงมือปลูกความสงบด้วยตัวของเราเองครับ